สวัสดีครับ คือ ผมมี เรื่องที่ไปเจอมาแล้วก็แบบ อยากจะบ่นหรือจะเล่าให้ตัวเองฟังเผื่อแบบ Wut ในอนาคตกลับมาดูแล้วแบบเฮ้ย มาถอดบทเรียนว่าแบบเฮ้ย ไอ้ Wut หน่อยนี่มันไปเจออะไรมา เอ้ยผมขออ่านก่อนนะโอเค ผมไม่อยากใส่ข้างเนี้ยโอเคไม่ใส่แล้วกัน ก็คือไมค์มันอยู่ด้านนี้ โอเคคือเรื่องมันเกิดเพราะว่าผมไปอ่านหนังสือที่ ใต้หอ แล้วคราวนี้แบบมันประมาณสัก 4-5 ทุ่มละ 4-5 ทุ่มก็คือเล่าก่อนเล่าเกริ่นก่อนนะว่า 4-5 ทุ่มแล้วผมเดินไปเต่าบินเพราะผมง่วงผมอยากกินเต่าทรงพลังเว้ยมัน15บาท มัน15บาทเอง ก็คือถ้าเราซื้อ M100 อ่ะไม่อาจจะเครื่องดื่มชูกำลังในเซเว่นอ่ะมัน10บาท แต่ว่าผมมาซื้อเต่าบินมันคือ15ผมได้โซดาได้ เครื่องดื่มชูกำลังที่มันผสมอะด้วยแล้วก็ได้น้ำแข็งกับแก้วด้วย ใช่ ซึ่งผมคิดว่าแบบ ผมไม่ต้องการที่มันจะเข้มข้นขนาดนั้นนะแต่ผมต้องการแบบที่มันจะเฟรชหน่อย ผมก็เลยไปสั่ง15บาทนะทุกคนจำราคานี้ไว้นะ15บาทเอ้ย Wut จำราคานี้ไว้นะ15บาท แล้วก็คราวนี้ผมไปสั่งแล้วตู้มันมีปัญหาเว้ยคือมันแบบผมสั่งผมจ่ายตังค์ไปเรียบร้อยแล้วแล้วตู้มันมีปัญหาผมได้เงินคืนมา15บาทก็คือแบบ เขาคืนมาแล้วก็ได้ voucher มา ได้ voucher มาแล้ว คราวนี้เราก็แบบ เอ๊ะ voucher มันใช้ยังไงนะแล้วมันใช้ได้ทุกเมนูในเตาบินเลยใช่ไหม ผมก็ไปดูคลิปของคนอื่นแหละผมใช้ไม่ค่อยเป็น ผม โลเทคโนโลยีหน่อยอะแต่ว่า วันจันทร์ไม่ใช่วันจันทร์เช้าวันต่อมาผมก็ไปแบบไปนั่งอ่านหนังสือห้องสมุดแล้วมันมีเตาบินอยู่หน้าหอสมุดอะผมก็ไปใช้ แล้วคราวเนี้ย ผมก็ไปกดไอ้นี่เว้ยไปกด โอริโอซุปเปอร์โอริโอปั่นมั้งมัน60บาท มัน60บาททุกคน ซึ่งปกติอะ น้ำ เตาบินอะ สูงสุดที่เคยซื้อก็คือ35ก็คือกาแฟแบบแค่นั้นเองคือแบบ ถ้ามากกว่านี้จะไม่ยอมจ่ายละเพราะแบบ ไม่ได้ละแต่นี่มัน60บาทอะแล้วแบบไหนๆกูก็ต้องอยากกินของแพงหน่อยวะไอ้เหี้ยไหนๆก็ได้ voucher มาแล้วมันใช้ได้ไงแล้วก็แบบคราวนั้นก็แบบ ได้เงินมาไม่ใช่ได้เงินได้กินของแพง60บาทนะซึ่งปกติก็ไม่ซื้ออยู่แล้วไม่คิดจะซื้อด้วยซ้ำ แล้วก็ได้ใช้แป๊บนึงนะ เราก็ถือแบบ ถือมาเลยอะแบบสมมตินี่คือแก้วเตาบินอะถือแก้วเตาบินที่เป็นโอริโออะ คือมันน่าจะแพงที่สุดละในนั้นอะ60บาทผมก็เข้ามากิน ในห้องสมุดเข้ามากินแบบก็ลองคิดดูว่า ก็ โอเคแต่ผมไม่ได้ enjoy กับของหวานขนาดนั้นอะ ก็โอเคแล้วก็นั่งคิดดูว่า ถ้ากูเอา voucher ไปขายสัก30อาจจะมีคนซื้อไหมนะ แล้วก็แบบ เชี่ย ทำไมกูไม่เอาไปขายวะเพราะกูก็ได้ voucher มาฟรี เงินกูก็ไม่ได้เสียเพราะว่าเขาก็โอนเงินคืนมา15 บาท ถ้าแบบกูเอา voucher ไปขายอะ แบบเอาไปสมมติไปขายแบบต่ำสุดก็คือแบบไปขายให้เพื่อน20 บาทอย่างเงี้ย มาผมก็ได้เงินแบบเงินสดอะ20 บาทหรือไม่ก็เงินโอนมา20 บาทผมได้มา20 บาทเลยนะ ผมอาจจะแบบโปรโมทว่าเนี่ยผมได้ voucher มาเนี่ยคุณอยากกินอะไรก็ได้นะคุณอยากกินแบบอะไรแพงๆก็ได้60 บาทคุณก็ใช้ voucher ซื้อได้เงี้ยแต่ผมขอแค่20 บาทพอผมก็จะได้เงิน20 บาท แล้วก็เราก็แบบ ในมือแบบเนี้ย เชี่ยทำไมกูไม่ไปขายเพราะว่า ส่วนตัวก็แบบไม่ได้ enjoy กับการกินของหวานแบบ ไม่ได้แบบ ชอบไม่ถึงไม่ชอบไม่ถึงแบบไม่ได้แบบต้องว้าวอ่ะ ก็แล้วก็มานั่งคิดดูว่า ถ้าเราคิดแบบว่าเราเอาไปขายได้อะ เราก็ได้เงินฟรีมานะ เพราะว่าแบบผมไม่ได้เสียอะไรเลยนอกจากเวลาที่ต้องไปกด ต่อบิลแค่นั้นเอง แล้วเราก็คิดว่าแบบ ถ้าเราคิดได้แบบคิดได้เยอะกว่านี้ เราก็จะมีเงินแบบได้เงินถ้าสมมติมีคนซื้อนะถ้าสมมติมีคนซื้อถ้าไม่มีคนซื้อมันก็ไม่เป็นไรเว้ยแต่แบบ เราก็คิดว่า จะ make money ได้อยู่แล้วอ่ะ ต่ำสุดก็15 บาท สูงสุดก็อาจจะ30 บาทเพราะว่าเราก็จะแบบเนี่ย ถ้าเธออยากกินโอริโอปั่น60 บาทอะเรามี voucher ให้เธอนะแต่เราขายให้30 บาทเธอก็ได้กินโอริโอในราคา30 บาทนะ เราก็ได้ตังค์ไง ก็คือแบบเป็นหนึ่งในประสบการณ์ที่แบบ คิดได้ตอนที่นั่งกินโอริโอปั่น ก็คือไม่รู้ว่าแบบมันจะเป็นเรียกว่าเป็นประสบการณ์หรือเป็นบทเรียนหรือว่าเป็นอะไรได้หรือเปล่าแต่แค่แบบ กูไปเจอมากูแค่อยากเล่าให้ฟัง ใช่อยากจะขอเล่าให้ฟัง เล่าให้ตัวเองฟังเผื่อแบบ ผมชอบ YouTube มากเลยนะ คือ เนี่ยเริ่มเปลี่ยนเรื่องละแต่ไม่เป็นไรผมแค่จะพูดว่าผมชอบ YouTube มากเลยนะ ไม่ใช่ YouTube ก็ได้หรือว่าแบบเป็นวิดีโออะซึ่งสมมติว่าตอนนี้ผมเล่าให้ฟังใช่ไหมผมก็อาจจะอายอาจจะแบบเอ้ยหน้าผมอยู่ใน YouTube อะเอ้ยอายจังเลยแต่ว่า อีก5 ปีขึ้นมาดูเฮ้ย นี่กูนี่หว่าไอ้เหี้ย กูคิดอะไรแบบนี้ด้วยเหรอใช่ อ๋อ ทุกคนรู้จักนายอาร์มไหม ผมชอบนายอาร์มมากแล้วก็นั่งดูแบบ นายอาร์มดูตั้งแต่เขายังเรียนปริญญาเอกอยู่จนเขาจบปริญญาเอกเขา ถ้าเราสมมติเราเป็นนายอาร์มอะเขาไม่รู้เขาคิดหรือเปล่าถ้าสมมติเป็นผมอะแล้วผมก็นั่งดูคลิปตัวเองในเมื่อ 5 ปีถึง 6 ปีที่แล้วแบบ ไอเด็กเชี่ยนี่มันพูดอะไรเนี่ย ไอเด็กเชี่ยนี่มันพูดอะไรเนี่ย ใช่โอเค ก็สรุปเรื่องนี้นะก็คือแค่จะมาเล่าเรื่องว่าการประสบการณ์การใช้ voucher เต่าบินและการกินเต่าบิน โอเคแล้ว Wut ถ้านายจะใช้เงินอะ ก็เรื่องของแกโอเคแล้วเจอกันนะบ๊ายบาย